ครับผมวันนี้ผมก็จะมา รีวิวรหัส EP 2นะครับ ใช่ คือช่วงนี้ไม่มีเกมจะแจกไม่มีอะไรจะทำแล้วจริงๆอ่ะ เลยมารีวิวรหัสผมนะครับก็ชื่อเหมือนเดิมนะครับ เริ่มจากตัวละครกันเลยแล้วกัน ก็จะมี
ฉันกับนาย
ตัวสิ่งแบบ
เราคือทีม
จะมีโคโน
และเชื่อ่ในปาฏิหาริย์
อ เล
Chegou a hora.
ลิงนะครับแล้วก็มาฟิน เคลลี่ แล้วก็โจเซฟ มิเกล กา แล้วก็ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ไม่รู้ครับ แล้วก็ลอล่าครับ แล้วก็พารามา ฟอร์ด แอนดู
Protect.
Đêm nay chúng ta có thuộc về nhau không nhỉ?
สกาเลอร์ครับ แล้วก็
I bring you the truth.
ไม่รู้ครับ แล้วก็นี่ไม่รู้ครับ แล้วก็ไม่รู้ครับ ใส่สองตัวนี้ไม่ต้องดูครับ นี่ก็ได้ มาที่แต่งตัวกันเลยนะครับผมแต่งตัวผมก็จะมีประมาณนี้ครับผมเซตนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น เซตนี้ครับ อะไรไม่รู้ครับจำไม่ได้แล้วครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นเซตนี้ครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่แบบประมาณนี้ครับ ปั๊บ นี่ปั๊บ อันนี้ผมมีแค่ส่วนหัวนะครับ นี่โบลิ่งนี่ก็จะเป็นนี่ นี่ก็จะเป็นเซตของนี่นะครับ เซตของนี่นะครับ เซตของนี่นะครับ นี่ครับ นี่ผมมีแต่ตัวนี่ผมก็ จะเป็นตัวเหมือนเดิมครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นของเซเว่นจีครับ ประมาณนี้ครับหน้าจอผม ไปใส่ทรงผมแป๊บนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่ครับ ก็จะมีชุดประมาณนี้นะครับ นี่ ส่วนใครที่ขอจะมาแลกรหัสหรือยืมอะไรผมยืมรหัสผมนะ ก็ผมไม่รู้ครับ ผมยังไม่รู้กับรหัสตัวเองเลย ประมาณนี้ครับเสื้อ ผมก็จะเยอะนิดนึงนะครับ ก็ไม่เยอะขนาดนั้นหรอกน้อยด้วยซ้ำ ถ้าเทียบกับคนอื่น ใส่ชุดประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วก็นี่นะครับกางเกงก็จะมีประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ ครับ ส่วนรองเท้าก็จะมีทั้งด้านอย่างนี้นะครับ ก็ น้อย ก็ที่ผมน้อยนี่ครับ ก็จะมีประมาณนี้เอง ส่วนนี้ก็จะมีบาร์เบเซ่นะครับเนี่ย มาทางด้านของคู่หูกันนะครับผม คู่หูคนจะมี นะไม่รู้ครับเกต เอเลี่ยน ลิง เพนกวินนก โบลิ่งเดี๋ยวบอกว่าไม่ใช่โบลิ่ง โบ ไม่ละนั่นแหละ ก็แมวนะครับ นี่ แพนด้านี่นะครับเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนมาเรื่องของอาวุธโอ้ไม่ต้องพูดถึงครับน้อยมากครับ นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่โอ้โหไม่ โหชั่วโมงเอง นี่นะครับ M8 ผมเลเวล4เลยนะ โอเคก็จะมีประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ MP ซากุระนะครับ อันนี้ไม่ถาวรด้วย <laughs> หรือว่า ID ผมมันมี skin ปืนน้อยนี่ครับประมาณนี้นะครับ โอ้ มีคาตานะด้วยครับเพิ่งเติมมา คือ skin คาตานะผมมีแค่อันเดียว ประมาณนะครับ นี่นะครับระเบิดผมก็จะมีประมาณนี้มานี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนนี่มีแต่ M79 ครับเนี่ย มันก็ไม่รู้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ